สวัสดีครับผมเฟเดอร์นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ของขวัญปีใหม่มานะครับ ก็ นี่เลยนะครับจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้เป็นของขวัญปีใหม่โดยตรงหรอกนะพอดีมีญาตินะครับให้งบนะเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ500 บาท ก็เลยไปจัด ของขวัญปีใหม่มาเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมๆกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันพร้อมกัน โอเคนะนั้นก็เริ่มจากหนังสือก่อนเลยละกันนะครับก็ผมไปซื้อมา2เล่มนะไปซื้อ สดๆร้อนๆเลยนะเพิ่งกลับมานะครับก็เลยมารีวิวเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ผมไปซื้อมา2เล่มนะครับเล่มแรกก็คือนี่เลย ย้อนประวัติศาสตร์ 417 ปีอยุธยา 33 ราชันผู้ครองนครนะครับของคุณพินิจจันทรนะครับและคณะ นะครับก็เล่มนี้นะครับก็จะ <coughs> เท่าที่ผมลองอ่านคร่าวๆนะ มันจะมีเกี่ยวกับนี่ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยาตั้งแต่ตอนสถาปนาเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมนะของสมัยอยุธยานะครับนี่มีหลายๆอย่างเลยนะครับ ก็ <coughs> เพิ่งซื้อมานะครับวันนี้ นะ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละยุคนะครับของกษัตริย์แต่ละพระองค์อะเนาะ แต่ว่าข้อเสียของเล่มนี้นะจะไม่มียุคของขุนวรวงศาธิราชนะครับ จะมีเฉพาะแค่33พระองค์นะครับที่ไม่มีขุนวรวงศานะครับ นะครับก็เล่มนี้ผมได้มาในราคา275 บาทนะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเล่มก็หนาอยู่นะครับ <coughs> โอเคส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับอันนี้คือหนังสือ ปูยีสิ้นสุดราชบัลลังก์มังกรนะครับก็ อันนี้ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของจักรพรรดิปูยีนะครับตอนที่ ใกล้ที่จะปฏิวัติซินไห่นะครับในช่วงปี 1911 นะครับ <coughs> ก็อาจจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตนะครับอันนี้คือแกะสดๆเลยนะครับยังไม่ได้อ่านอะไรเลย นะครับก็อย่างที่บอกนะเพิ่งไปซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ <coughs> โอเคนะมาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ <coughs> นี่ โอ้เล่มก็ถือว่าโอเคเลยนะมีนี่ติดมาด้วย <laughs> มีที่คั่นหนังสือหรืออะไร โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะ นี่ นะปูยีสิ้นสุดราชบัลลังก์มังกรนะครับเดี๋ยวดูสารบัญคร่าวๆนะ <coughs> พอดีเห็นมันน่าสนใจดีนะครับก็เลยซื้อมาเลย นี่ จะเกี่ยวกับ นี่เลยนะครับหลายๆอย่างก็คือ <coughs> เอาง่ายๆจะเกี่ยวกับชีวิตนะของจักรพรรดิปูยีนะครับว่าเขามีชีวิตพลิกผันยังไงบ้าง นะครับก็ เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ เล่มนี้ก็ราคา99บาทนะครับนี่ เขียนไว้อยู่นะ99บาทนะครับ ก็ <coughs> น่าสนใจดีนะครับเล่มนี้ผมเลยซื้อมานะครับ ก็ หนังสือนะครับก็มี2เล่มนะที่ผมไปซื้อมานะครับก็หมดไปประมาณ370กว่าบาทนะครับ <coughs> ถือว่าใช้เงินคุ้มเลยทีเดียวปีใหม่ใช้เงินหมดภายในแป๊บเดียวนะ โอเค อันต่อมานะครับ ถ้าเกิดใครได้เห็นเมื่อกี้ก็คือนี่เลยนะครับรูบิก 2x2 นะครับก็ไปซื้อมาเพิ่มนะโอเคเดี๋ยวมาแกะกันไปพร้อมกันเลยนะ ก็มี กองกำลังนะก็คือแมวมองทั้งหลาย <laughs> นะ <coughs> โอเคนะโอ้ยแมวมองมาแล้ว <laughs> แมวมองมาแล้วโอเคอ่ะขอรีบรีวิวก่อนโอเค อุ้ย ผมว่าเอากรรไกรดีกว่าแบบนี้อุ้ย ผมว่าเอากรรไกรดีกว่าแบบนี้ไม่น่ารอด โอเคไปเอากรรไกรมาละ <coughs> นี่ ใช้คัตเตอร์ไม่น่ารอดนะเพราะดูนี่เนี่ยมันมีบรรดาแมวมองทั้งหลายเนี่ยเต็มเลย <laughs> นะ โอเคขอรีวิวก่อนเนาะ <coughs> ก็ อันนี้โดนไป83บาทนะโหถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า แต่ก็ขอให้สมกับราคาหน่อยก็แล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าไม่สมกับราคานี่มันก็ดูอะไรอยู่นะ เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกทำไมพี่เดอร์ไม่ซื้อแบบดีๆไปเลยอ่ะผมไม่มีตังค์ครับแค่นั้นแหละนะตังค์หมดไปกับอย่างอื่นมากกว่านะโอเคอ่ะดูรูบิกนี่สักหน่อย โอ้ถือว่าลื่นอยู่นะ ก็ เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็บิดมั่วจนได้ <laughs> จะติดนิดนึงอ่ะ แต่ โดยรวมถือว่าโอเคนะพอได้อยู่ โอเค มันเริ่มมั่วละนะเริ่มมั่วละนะ ขออนุญาตไปแก้แป๊บหนึ่งนะ โอเคไปแก้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ เฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย โอ้ยบิดมั่วละ <laughs> มันจะติดนิดนึงนะ แต่ว่า โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับก็ลื่นดีเลยนะ
A few moments later.
นะ แต่จะพิจารณาเป็นลูกหลักไหมอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที <laughs> โอเคนี่ก็คือของขวัญปีใหม่นะครับที่ผมได้มาในปีนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับงบก็หมดไป นะครับเกือบ500เลยนะครับ นะครับอย่างน้อยก็ได้คลังข้อมูลนะครับ ทั้ง2เล่มแล้วก็ได้ของเล่นมาเพิ่มนะ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวสั้นๆนะเหมือนกับครั้งที่แล้วนะให้ทุกท่านได้ชมกันนะว่าปีนี้ผมได้ของขวัญปีใหม่อะไรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับนั่นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับยังไงก็ Happy New Year ทุกๆท่านด้วยนะครับโอเคลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ